สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเชื่อเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกด Like กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของพี่พรี่เขาหน่อยก็แล้วกันลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้เปิดแอนฟิลด์เนี่ยถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเดวิดฮามอยร่วงไปยับเยินสามประตูต่อหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็เป็นแอสซิสต์แรกในซีซั่นนี้ของอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์กองกลางแชมป์โลกทีมชาติอาร์เจนตินาที่ย้ายจากไบรตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลสามสิบห้าล้านปอนด์เมื่อต้นซีซั่นเพิ่งจะเปิดบอลสวยงามเลยนะหยอดไปหยดลงใส่เท้าของดาวินเดอะเฉียบคมนูนเยสดีดเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งนั่นเองนะก่อนที่ทีมจะปิดท้ายชนะสามต่อหนึ่งทำให้แม็กกาหรือว่าอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์เนี่ยตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากที่ทำแอสซิสต์ได้สักทีเจ้าตัวสัมภาษณ์หลังเกมแบบนี้ว่านี่เป็นเกมที่หนักมากเลยนะเรารู้ดีว่าเวสต์แฮมเนี่ยเล่นยังไงและพวกเขาพยายามเล่นเกมรับให้มากแล้วรอสวนกลับเนี่ยตอนนี้เราเตรียมพร้อมมาสำหรับเกมนี้ได้อย่างดีมากและขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เราชนะเกมนี้ได้นี่คือแอสซิสต์แรกของผมกับลิเวอร์พูลมันยิ่งเจ๋งเข้าไปใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมผมเป็นคนจ่ายให้ดาร์วินนูนเยสทำประตูได้และเราแฮปปี้ซึ่งกันและกันมากจริงแน่นอนละสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือผลการแข่งขันเราทำงานกันหนักมากๆแล้วเราพัฒนาขึ้นเยอะมากตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลตอนนี้เรายังต้องทำงานหนักในแนวทางนี้ต่อไปสิ่งสำคัญที่สุดคือเอาชนะในเกมและเรากำลังทำแบบนั้นได้ต่อเนื่องเอายินดีด้วยกับแฟนๆของลิเวอร์พูลทุกคนนะกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินสำหรับหงแดงตะแคงฟ้าในเวลานี้นั่นเองหมั่นไส้เหลือเกินเก่งจริงๆนั่นแหละแอบเผยความในใจออกไปเลยเนี่ยเอาอย่าลืมชอบคลิปนี้กด Like กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเราเลยนะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนั่นเองนะแล้วคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เรื่องราวของลิเวอร์พูลและฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของแม็กกาอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์นั่นเองนะและพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ